สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสองสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาไกลอยู่เนาะครับ ผมอยู่ หนองบัวลำภูเนาะครับ ผม พาท่านผู้ชมติดตามเจ๊แดงมา อยู่ที่วัดปู่สีชมพูเนาะครับ ผมเนาะ อ่าก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีก สองทางหนึ่งเนาะครับ ผมเอาเป็นว่าไปฟังปูน้ำกันเนาะครับ ผม
ของมา นี่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็มาถึงบ้านปู ถึงกุฏิปูค่ะ
ค่ะมาหยังก็เจ๊แดงมาบ่อยเพิ่นพังใน
มากับหลวง
เอฟ ซี นี่
ปูเพิ่นอยากสร้างกุฏิเพิ่นขึ้นลงบันไดยาก
ค่ะ
อืมเฒ่าแก่แล้วยามปวดมาได้ข้านลงมา
ค่ะ
เพิ่นบ่มีทุนมีปัจจัยเพราะว่าบ้านเพิ่นสร้าง สร้างซุ้มประตูโค้งเฮาผ่านเข้ามาวันหนึ่งซุ้มประตูโค้งก็นั่งร้านขึ้นเต็มอยู่เขาเจ้าสร้างอยู่
ค่ะ
บัดปู่ว่าปู่บ่ไหวเนาะปู่ก็เฒ่าแก่แล้ว เพิ่นกำลังสร้างประตูโค้งอยู่ยามยามใดสิได้ลงมาข้างล่างนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ห่วงพลัดตกบันไดเนาะ ก็เลยคิดว่าเหลือตนเพิ่นก็เลยมาเบิ่งฮะ
ตกเทื่อนึงแล้วบันไดนะ ตกเทื่อนึงแล้ว
ตกเทื่อนึงแล้วปู่
แม่นแขนถลอกว้า
โอ้เป็นห้อยบ่
ค่ะ
โอ้ กลางค่ำกลางคืนเนาะลง
เก็บหัวแขนอยู่แล้วนะ
กลางค่ำกลางคืนลงมาห้องน้ำยาก
บาอะไรกับ ร่วมกับเป็นห้องน้ำ
เพิ่นก็เลยอยากลงมาอยู่ข้างล่างก็เลยสิได้แอมตรงนี้
นี่บ่ครับ ข้างล่างมันส่วนนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
เพิ่นสิเปลี่ยนเสานี่ออก เปลี่ยนเสานี่ออกแล้วเพิ่นสิก่ออยู่ข้างล่างพอข้านเข้าห้องน้ำง่ายแน่กลางคืนเนาะ
แม่น อ่าทั้ง ทั้งไหนนั่นบ่ได้ อ่านั่นดอกบ่ได้กั้น
เพิ่นตี
เอาให้โล่งเลย
เพิ่นตีห้องตีแบบออกมาแล้วก็ราคาอยู่สี่หมื่นห้าเนาะก็ห้าหมื่นก็สิแล้วเสร็จเนาะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แม่น
เพิ่นก็มีทุนอยู่ในห้องทองอยู่หมื่นกว่าบาท
นะคะ
เดี๋ยวเจ๊แดง
อ่า
ค่ะกราบนมัสการค่ะ ครูบา
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊แดงก็สิมาสมทบซอยเพิ่น คุณกัลยาเจ้าของผลิตภัณฑ์แค่ยูสกินน่ะสมทบมาสองพันบาท
สนใจครีมศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าเก้าเก้าหกสอง
คุณวันละนาน่ะ ห้าร้อยบาทคุณกัลยาน่ะห้าร้อยบาทเนาะมันสมทบมาทำบุญร่วมกับเจ๊แดงแล้วญาติธรรมก็ เอฟ ซี โอนมาเข้าบัญชีปูเพิ่นก็ได้ซื้ออิฐมาไว้สามพันกว่าบาทเนาะค่ะเนาะ
สนใจครีมกระจับเงินกระจับทองสบู่เจ๊แดงศูนย์
ล่ะ เจ๊แดงสิได้มอบเงินถวายปู
เก้าสอง
บาทเดือนจะกล่าวหนึ่งพันบาทเนาะค่ะเนาะ
อนุโมทนาสาธุเจ๊แดงคือแต่งตัวเสร็จนะเพิ่นล่ะน้องยองก็ยอง
นะ
เอาใช้มุมนี่คือขาวแห้งเหรอวะ
แต่งสีซูมือ
บ่
ขาวแห้งให้มุมนี่
บ่บ่กล่องมันสวย
ขาวแห้ง
ขาวแห้งเลยจะว่ามันใส่งามกว่าหมู่นั่น
สมทบทุนปู จาก
มา
กุฏิต่อเติมกุฏิเนาะค่ะ อันนี้ยกถวาย
อ่ะปูแล้วบ่ที่เพิ่นยกถวายเพิ่นเลย
ผู้ใส่ ถวายถวายเลยเดี๋ยวกลับปู
โอ้ย
ด้วยอยากมี เอาน้ำยาจากหน่อยเนี่ยเนาะ
ไปเอาไป
นัสสาขลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ
อ่า ผู้ใดท่าน มาเสียให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ
สาธุ
อ่า อาตมาก็บ่มีหยังให้ดอกมีแต่ซ้ำนี่ละ
ค่ะ
อ่าบาตนาก็ซ้ำนี้ ไปใส่มาใส่ก็จะให้จน ไปทางใดมาให้ได้สะดวก ไปทางใดก็ให้พ่อได้สิ่งดีๆเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
อ่า ให้สุขให้หมาน ตลอดไปสาธุ
สาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรงนะคะเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ได้ทำบุญตามรอยพระพุทธศาสนาเนาะค่ะปู่
จ้า จ้าจ้า
สาธุ
อ่า
ส่งผลถึงลูกถึง
มีท่าน
เจริญเจริญ
หลานถึง เอฟ ซี นำเด้อ
จ้า
ส่งผลถึง เอฟ ซี ด้วย
อ่า
ให้อยู่ดีมีความสุข
จ้า
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ห่วยทำได้บ่
โอ
สิ้เอาจนจบม่วนเลยตอนนี้
เงินทองใส่อย่าขาดมือเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อ่า
โอนมาเบอร์บัญชีปู่ได้ธนาคารออมสิน ไอ้ศูนย์สองศูนย์สามเจ็ดห้าสองศูนย์เจ็ด ห้าแปดสี่ จำได้
มนว่าสิไปตะเลดเด้อค่ะท่านผู้ชมมาทำบุญพร้อม
จำได้ ทำบุญนำฮะจำ
เอาเงินเฮามาทำบุญ
เอาเลขตัวใดก่อนหลวงปู่
อ่าสองเก้าหนึ่งกับ
สอง
เก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
สองกับหนึ่งกับเก้าหนึ่งศูนย์เอากลับกันเนาะ
ค่ะ
อ่าให้กลับกันมาเนี่ยศูนย์หนึ่งเก้า
สองเก้าหนึ่งเขียนไว้นะสายฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ใส่
กับ
ค่ะ
เนาะนั่นมาเขียนกันเนาะ
อ่า หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
จ้ะ
ค่ะ สองศูนย์หนึ่งกับหนึ่งเก้าสอง
ตามที่ปู่ฝันเนาะผู้มีโชควาสนาก็สิถูกนำกันนั่นล่ะ
ค่ะ มันกับฝันนิมิตเพิ่นก็บอกเนาะค่ะเนาะ
เอามาเขียน
กะพิจารณาเอา เออจังสีแม่การทำงาน มีปะนั่นซื้อไม้พร้อมบัดนี้ติ โมแค่เดียวพวกพัฒนายิ่งสิ มีแต่เครื่องสำอางมีแต่แป้งกับลีบจังซั่น
เบิด
เบิด
เบิดได้
เอาคือกันว่า
ห้า
บอกบุญ
สองศูนย์
บอกบุญสะพานบุญ
แต่ว่า แต่ว่าส่วนมากเฮาก็ไปไสเฮาก็ทำนั่นอยู่แล้ว
ห้า
แต่ว่าอยากให้ เอฟ ซีมาเห็น
แปดสี่เนาะปูเนาะ
จ้ะ
แปดสี่
โอ้ยมันตัวน้อยแท้เนาะ
พระหยัง
พระมีชัย
เพิ่นสิสร้างของบ่หลายดอกครับประมาณ
พระมี
สี่หมื่น กว่าบาทนี่ล่ะค่ะ
มี
ตอนนี้เพิ่นก็มีอยู่แล้วหมื่นกว่าเนาะค่ะ
ชัย ธนาคาร
ไปใส่ก็กุดอิหยังเจแดงเพิ่นว่า
สิน
ขุดสร้างน้ำศาลาอิหยังเกาะ
ขุดน้ำบ่อกอสลา
สภาสี
ค่ะ
เว้าไป
ผู้หลวง
เนาะนี่ก็
ก็บ่ทันได้เป็น
นั่นแหละ
ก็อยากเว้า
ขุดน้ำบ่อได้บุญหลายกอสลาก็ได้บุญหลาย แล้วก็ ขุดน้ำบ่อกอสลาสร้างสะพานสมัยก่อนเนาะ
ค่ะ
สมัยก่อนสร้างสะพานได้บุญหลายเนาะปู่เนาะ
สมัยนี้ก็สร้างเอา
จ้ะ
ขุดน้ำสร้างไว้คนกินก็ได้บุญหลาย
แมน
สร้างศาลาให้คนพักคนเศร้าแล้วก็สร้างศาลาให้พระเพิ่นสวดมนต์ไหว้พระหรือโยญาติโยมมากก็ได้บุญหลาย
มัน ได้บุญเรื่อง
อาเขียนตัวเลข
บ่
อันนี้สงส์มันหลายเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว เพิ่นจะได้สบายในการจิตของสงฆ์
เลขตัวใดก็ปู
บ่มันก็ได้เทั้งบุญกลางคืนกลาง
บ่
ตัวใดก็
วันแหละ
สองเก้าหนึ่ง
สร้างศาลา กลางคืนคนก็มาพักเนาะ
สองเก้าหนึ่ง
อืม
อ่า
กลางวันก็ลบ
เก้าหนึ่งศูนย์
ห่มลบแดด
เก้าหนึ่งศูนย์
ให้กลับน้ำแน่
ค่ะ
ค่ะ
อ่าภายในหกตัวนะให้กลับน้ำแน่
ค่ะ งวดหนึ่งทับสองทับ หกห้า ปู
โอ้ย
ปูหยังกันล่ะ
สิเขียน ปู่สีชมพู
ปูสีชมพู
อืม งวดถูกเพิ่นก็ถูก งวดบ่ถูกก็บ่ถูกเนาะ ก็พิจารณาไปไปทาง
ใช่ถืองวดนี้ล่ะ สองเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสอง
ตื่นเข้ามาให้หนูกินน้ำอุ่นนะ โอ้ย แบบใดน้อ
อ่า ที่น้องบี ตาเบนหง บ่ นั่นก็มีจิตมีใจอยู่เด้ส่งมาซอยห้าร้อย
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
เพิ่นโอนเข้ามาบอกปูเพิ่นโทรเข้ามา
แม่น โทรเขาว่าขอเรียกบัญชีแหน่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยโอนเข้ามาให้
เอ้า
เนาะ
บ่ต้องรอให้แต่ถูกเลขดอกค่ะ ไปไสก็ทำหม้องหั้น แต่เดือนสกาวยังบ่รอให้ถูกเลขก็ไปไสไปหาปู่ เดี๋ยวได้เดือนสกาวก็ทำก่อนนี่ก่อนก็ก่อนสิได้มานั่น แต่ว่าจิตใจก็ดีไว้ก่อนล่ะอันดับแรก ทำแล้วบ่เป็นทุกข์ บ่เป็นหยังเจ้าของก็ทำไป คันทำแล้วเป็นทุกข์อย่าทำ ซื้อเลขคือกันคันซื้อแล้วสิบ่ถูกอย่าซื้อ
แต่ว่า เลขเลข
คัน
ของอัน
คันซื้อคิดว่าจะถูกซื้อโลด
เลขของวัดนี่ก็สองเก้าเด้อ
บ้านเลขที่วัดบอกปู
ค่ะ
บ้านเลขที่วัด
งามอยู่คือกันเนาะเนาะ
ต้นเหลี่ยมตา
มันเหลี่ยมตาเดี๋ยวให้
ต้นเหลี่ยมตะวันต้อง
ให้เอฟซี เพิ่นเบิ่ง
ต้องเอามาทางนี้
หมายเลขบัญชีก่อน
อ่านให้เพิ่นฟังตัว
ศูนย์สองศูนย์สามเจ็ดห้าสองศูนย์เจ็ด ห้าแปดสี่ พระมีชัยภูหลวงธนาคารออมสิน อ๋อ
เอาผู้ใดมี
ขอท่านผู้ชมโชคดีกับหวย
จิตศรัทธาเนาะ มารวมสร้างรวมแปลงนำเพิ่นเนาะครับเนาะ
สองเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เอาไว้ไม่เบิ่งเนี่ยแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
นี่ก็
เสียงเหมือนไม่สบาย อ๋อ ขอบคุณค่ะ ตื่น
แมนอยู่
ตื่นเข้ามา ช่วงนี้เป็น
บ่ได้พักผ่อน
หวัด
สองเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
มีเบอร์บัญชีปู เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะจำเอาในหน้าจอนะ
อนุโมทนาสาธุกับ
ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกัน
เอฟซีทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะบอกบุญไปโชคลาภจังว่ากันแต่ว่าอย่างหน่อยนึง
ไปทำบุญ
ก็ได้ทำบุญ
เลขมันก็บ่หลายตัวตัวนี้
ก็บ่ได้ให้พึ่งไปที่ตัวเลข
บ่เบิ่งเลขปูว่า
นะฮะ ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดอยากมา
ให้ให้แมนค่ะ
สร้างกุฏ สร้างแปลงน้ำเพิ่นก็ โอนมาบัญชีนี้เนาะครับเนาะ
ขอบคุณมากนะคะคุณพันธราวัน
ศูนย์ สองศูนย์สามเจ็ดห้าสองศูนย์เจ็ดห้าแปดสี่เนาะครับพระมีชัยภูหลวง
ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยนะคะงวดวันที่สิบเจ็ด
ธนาคารออมสินนะครับผม
กุมภาพันธ์สองห้าหกห้า
ฝากติดตามสายฟ้าพารวยด้วยนะคะเด้อ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สายฟ้าฟ้ารวยบ่
ค่ะ
เดือนสกาวชาแนลบ่
เดี๋ยวสกาวก็พารวยรวยมากรวยบุญรวยกุศลรวยทุกคน เอฟ ซี ก็รวยไปด้วย งวดนี้ตัวเดียวสามห้าสามหนึ่ง
เดือนสกาวบ่
สามเจ็ด คันบ่ซื้อบ่ได้เงินแน่นอนงวดนี้คันบ่ซื้อบ่มีไผได้เงินแน่นอนบอกเลย
ได้
เอาของสายฟ้าไปรวดสามเก้านั่นมัดเดียวนั่นหวดนี้
สามเก้าบ่มัดเดียวเอา
มันก็ติดสามนี่บังสามอยู่แล้วแต่ว่าเดชสกาวซื้อไว้ได้ตัวละแสนแต่ว่าทีมไม่ให้สามหนึ่งสามห้าสามเจ็ด ร่องของสายฟ้าเด่นเด่นสุดกับสามเก้าเพิ่นเก้าดีเนี่ยเพิ่นยังว่ามันมาอีกแล้วเก้าดี กับบ่เนี่ย สามเก้าแต่ว่าซื้อไปเป็นแสนแล้วแต่ว่ารักสามคันผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินแน่นอนมาบอกเลยว่าบ่ได้
เอาบุญไปโศกมันมีบุญวาสนา
เนาะปู
แม่น
ก็สิถูกเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็ตามความ มักของไผของมัน
แม่น
เนาะปูแต่ว่าปูกับคันจะไผอยากรวมเฮ็ดรวมสร้างน้ำปู บ่ได้ว่าเอาแต่ตัวเลขเด้อค่ะท่านผู้ชม ทำบุญก่อน นะตัวเลขสิว่าโอ้ปูให้บ่ถึงเลขก็ยังสิมาบอกอีหยัง สิมาบอกแฟนคลับให้มาเฮ็ดว่าสร้างอิหยังเอามันบ่ได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลข
บ่ได้เกี่ยวกับตัวเลข
อ่ามันไปที่
บุญมันบ่ได้เกี่ยวกับตัวเลขดอกบุญนะมันอยู่กับจุดประสงค์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่น
เออเอา
คนที่เฮ็ดที่สร้างเนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เอฟซีเพิ่นจด ค่ะ
สำหรับปู่สีชมพูนะครับงวดสิบเจ็ด กุมภาสองห้าหกห้าเนาะครับผม
นะสบู่สบู่
ถวายปู
บ้านบางหนาสดเดือดสกาวเลย
เอาฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้ำเนาะครับเนาะสบู่เจ๊แดง
เออเอานี่เอานี่ อืม
คนเดิมครับผมใส่ดีอยู่ครับสายฟ้าก็ใส่ดีอยู่
ก่อนละร้อยสามสิบ สายฟ้าหนาขาวขึ้นเลยเด้
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์อีกสองทางนะเนาะครับสวัสดีครับ